ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกันในเกม Overwatch นะครับวันนี้เป็นวันที่เฉลิมฉลอง 1 ปีของ Overwatch นะครับผมนี่เลยแถม loot box มา1อันนะครับเราจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครโซเจอร์ก่อนนะครับ skin นี้ นะครับที่ออกมา โหเท่เหมือนกันนะ เป็นโซเจอร์ Roblox นะครับ เวอร์ชัน Roblox นั่นเองนะครับผม เราจะดูซิว่ามี emotion อะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า เป็นท่าเต้นนะครับผม ติ๊ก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 นะครับ ส่วน emotion ไม่มีเนาะ โอเคครับแล้วต่อไปนะครับข่าวที่มาน่าจะเป็น ฟาร่านะครับ skin ของฟาร่าก็จะ นี่เลย เฮ้ยเป็นในนี่เลยว่ะแบบว่าอินเดียแดงครับอะไรแบบนี้ มาดูอันต่อไปนะครับเป็น ท่านี่ครับท่าเต้น ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์ แต่วิท่าต่อเนื่องด้วยนะ เป็นท่าต่อเนื่องด้วยนะครับ โอ้เท่ไม่เบาเลยนะครับผมสำหรับใครที่ อยากได้นะครับมาต่อไปจะเป็น มาเรียงดูทีละตัวดีกว่าไหม เกนจิก็มีเฮ้ย เกนจิก็มีครับแต่เกนจิเป็นแบบว่าเหมือนมาร์คไรเดอร์เลยอะ มาร์คไรเดอร์เลยครับแบบว่า ไอ้มดแดงอะไปดู emotion ครับมีไหม เต้นนะครับท่าเต้นโจ๊ะโจ๊ะจึงจึงโป๊ะกระดกซ้ายกระดกขวาว่ายน้ำแบกว่าย <laughs> อีกก็ได้เหรอเนี่ย โอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นฮันโซนะครับมีหรือเปล่า ฮันโซก็มี เฮ้ยไซบอร์ก เท่ว่ะผมว่าฮันโซเนี่ยน่าจะเข้าข่ายเท่นะครับ ดูท่าครับ ท่าเต้นเลยของพี่กันเนี่ย ท่ารวมแบบ ท่ากังฟูดึง <laughs> ท่าดึง ตอกบนตอกล่างยกซ้ายยกขวา เอาเข้าไปเอาชัดชัดชาเลย ปวดหัวแล้วนะครับจะดูของคุณแม่มีปะ ไม่มีนะครับคุณแม่ไม่มีบาชั่นมีครับ เป็นแอบปืนกลเหมือนแบบว่า ลูลูลาล่าอะไรวะ คล้ายๆเกมโมบ้านะครับอะไรแบบนี้ส่วนท่า emotion ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ ดูบุ๊บบุ๊บบุ๊บอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับเนี่ยออกกำลังกายยกซ้ายยกขวาเต้นอาราบิกนะครับผม ตัวต่อไปจังแรดมีว่าจังแรดผม main ตัวนี้ ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวดูท่า emotion มีนะครับ เป็นท่าเต้นนั่นเองนะครับ เจาะเจาะเจาะ เท่ นะครับต่อไปก็เป็นลูซิโอนะครับผม ลูซิโอมีนะครับมีแน่นอนนะครับ ขาเพลงป๊อปเพลงป๊อปนะครับมี ไอ้นี้ด้วยนะครับแตรอยู่ข้างหลังเลยนะครับผมมาดูท่า emotion กันบ้างไง emotion ก็เป็นท่าเต้นนะครับเหมือนใน trailer ที่บอกกันมาเลยนะครับนี่เลย แต่ดีอย่างนะครับท่าเต้นจะเป็นท่าต่อเนื่องนะครับผม เต้นได้ยาวๆเลยนะครับต่อไปแมคคลีนะครับแมคคลีไม่มีครับผม แต่ดู emotion มันต้องมีเว้ยนี่ ท่าเต้นแบบคาวบอยครับ มันเต้นแค่นี้เหรอเนี่ย นะขยับหมวก ผมแล้วสงสารตัวเองจริงๆเหมยครับเหมยมีเปล่า เหมยมีครับ เหมยเป็นชุดอวกาศนะครับโอเคเหมยเป็นชุดอวกาศนะครับเป็นแบบผึ้ง เหมือนแบบว่า อะไรนะไปล่าผึ้งอะไรแบบนี้นะครับมากกว่าเนาะ ท่าเต้นมีปะวะ ท่าเต้นมีครับ <laughs> ท่าน่ารักอ่ะเหมยผมว่าน่ารักมากเลยครับเนี่ย no ชัดชัดช่า ปีน่ารักอ่ะ เมอร์ซี่ครับเมอร์ซี่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้แต่ไม่มีนะครับผม ดูท่าเต้นของเมอร์ซี่กันนะครับ ตบซ้ายชัดชัดช่าตบขวา แค่นี้เหรอ บินได้ <laughs> แม่เราทำได้แค่นี้นะครับชัดชัดช่านะครับผม โอเคครับต่อไปจะเป็นออลิซ่านะครับมีเปล่าออลิซ่าไม่มีครับผม มาล่าไปริปเปอร์ตัวนี้เนี่ยมีแต่คนอยากได้ แต่ก็ไม่มีนะครับ โอเคเฮ้ยแต่มันต้องมี emotion ริปเปอร์เต้น ติ๊ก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 ขามันอยู่แค่นี้นะครับมันไม่ไปไหนจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็บิดคอเล็กน้อยนะครับ นี่รอลุ้นดูเลยเนี่ยไม่มีนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับต่อไปเป็นไรฮาร์ดนะครับไรฮาร์ดไม่มีครับผม แต่ถ้า emo มันต้องมีไว้ ทำไรอ่ะเต้นกับ กระทาครับเต้นกับกระทา โอ้โหฟิลลี่ลูบคล้ำ ไหลโลมอ่าฮะอ่าฮะซ้ายขวาอ่าฮะ พี่แกดูแบบดีมากเลยนะครับต่อไปเป็นโรดฮอกนะครับ โรดฮอกไม่มีครับผม โรเจอร์ไปแล้วซอมบ้ามีไหม ซอมบ้าก็ไม่มีนะครับ คุณแม่นี่ไหมไม่คุณแม่มีว่ะ โอ้โห มันเป็นแนวไซบอร์กหมดเลยอ่ะ นะครับไปดูท่าเต้นท่าเต้นรู้บอกว่ามีคนที่แบบ โน่ ท่าเต้นสไตล์กำนำสไตล์นะครับไม่ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นท่าแบบของอินเดียเขานะครับ ท็อปจอนมีไหมท็อปจอน ไม่มีนะครับผม แต่ท่าเต้นต้องมีเว้ย ดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหน้าดึงหลังดึงซ้ายดึงขวา ดึงหน้า น่ารักมีแบบนะพุงพลุยเทเซอร์ต้องมีแล้ว เฮ้ย เทเซอร์เหมือนสายเด็กแว้นมากกว่านะครับแบบ เด็กแว้นน่ะเด็กแว้นแนว hardcore วัยรุ่นอยู่นะครับยังวัยรุ่นอยู่ถ้าเต้นเธอล่ะเป็นยังไง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เต้นได้แหวกแนวมากเลยนะครับสมกับเป็น Tracer จริงๆมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับผม โอเค Window Maker นะครับต้องไม่มีว่ะครับ Window Maker ไม่มีนะครับแต่ก็ Emotion นายก็จะเป็น ประมาณเต้นบัลเล่ต์แหละ นางเต้นบัลเล่ต์นะครับ ยกซ้ายโอ้โห โอ้โหท่ายาก แค่นี้แหละ โอ้โหนะครับบัลเล่ มีการทำ emotion นะครับสุดยอดเลย นะ ต่อไปก็ควิงตันนะครับควิงตันไม่มีครับควิงตันไม่มีนะครับผม แต่ท่าเต้นมันเนี่ยกุ๊กกุ๊กกูขนาดไหน ตบซ้ายตบขวาบิดหน้าบิดหน้าบิดหลังตบซ้ายตบขวา ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย โอเค ต่อไปก็ มีว่ะ โอ้โหเหมือนไอรอนแมนเลยอะ เหมือนไอรอนแมนเลยซาเรียซาเรียเหมือนไอรอนแมนเลยนะครับ ดูท่าเต้นของนางจะ ท่าเต้นนี่ เฮ้ย เหมือนมัดต่อยฝึกต่อยมากกว่าท่าเต้นนะครับ เย็บซ้ายเย็บขวาจังจุ๊บจุ๊บโชว์กล้าม ผู้หญิงใส่กล้ามเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับต่อไปเป็นซายต้านะครับ ซายต้าไม่มีนะครับผมนะต่อไปท่าเต้นของแกเนี่ยออกมาตั้งแต่ trailer แรกเลยมา ทึบ ดูเรียบง่ายกว่าที่คิดนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Overwatch แบบเป็นรวมนะครับรวมเลยนะครับแบบว่าเป็นอันที่รวมทุกอันนะครับแบบเป็นฉลองครบรอบ1ปีของ Overwatch นะครับผมจบกันไปแล้วนะฮะกับการรีวิว Overwatch แมตช์ใหม่นะครับมันจะมีเพิ่มมา3แมตช์นะครับก็จะเป็นแมตช์นี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็แมตช์นี้นะครับแล้วก็แมตช์นี้อีกอันหนึ่งนะครับผมก็ลองไป search ไม่ใช่ search ดิเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมก็ขอให้เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ Overwatch 1 ปีแล้วนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าทำไมถึงซื้อ Overwatch กันนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
And I'd be better off if I was left ignored. But what can I say? I'm falling endlessly for you, for you, for you.